ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับอีพ่ออีแม่นะครับ แต่ท่านจอมยุทธนะครับ ครับ คลิปนี้ครับ ผมอีกเช่นเคยครับช่างนกนะครับ เป็นคลิปวันที่นะครับ11นะครับวันเสาร์ที่11นะครับ มกราคมนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเบิ้งนะครับ L3218 นะครับ สภาพนางฟ้าแท้แน่นอนครับสำหรับ L3218 คันนี้นะครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับไปท้ายคลิปนะครับ ครับก่อนที่สิไปเบิ้งนะครับก็ฝากกดติดตามแม่แน่นะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดนะครับ เวลารถเข้ามาในร้านใหม่นะครับ ปั๊บไปเบิ้งกันสดๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ พระเอกของเฮานะครับ L3218 นะครับ มีมือสองแล้วนะครับ นี่ครับสภาพนางฟ้าเลยครับ อ๋อนะครับ ยางจะยางหน่อยก็36นะครับ เอาไปเปลี่ยนใส่ยาง36ก็ได้นะครับ นี่นะครับ พันนานะครับ เต็มๆอยู่นะครับสำหรับพันนานะครับ ต่อมาครับ ยางนาครับ 80% นะครับสำหรับยางนานะครับ ท่อนคาดนะครับยังบันแตะนะครับนางฟ้าครับคันนี้นะครับ ผู้ใดได้ไปซ้ำรถได้รถใหม่นะครับ เบาะเดิมนะครับ จากศูนย์นะครับ หลังคาบ่แตกนะครับ นะครับ ส่วนยางหลังนะครับ 99% นะครับ แทบสิบ่ได้ใส่งานเลยครับนู่นจูนพูนนะครับสำหรับดอกยางหลังนะครับ สีกระทะล้อครับสวยๆเลยนะครับ เขามาเบิ่งเอาครับท่านใดสนใจนะครับ ผานนะครับเป็นผานหานะครับใบ22นะครับ สำหรับ ผานหางนะครับ ต่อมาครับ นี่นะครับแขนนะครับเป็นกำปูแล้วนะครับ สำหรับแขนยกหางนะครับ ฝาไฮนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะครับ เบิ่งมาร์กนะครับ ยังไม่ทันเปิดนะครับฝาไฮนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ซีลไม่รั่วนะครับ สำหรับซีลนะครับ มาเบิ่งนะครับเข็มไม้นะครับ 1,000 ชั่วโมงนะครับ 1,100 นะครับ 30 นะครับสำหรับเลขไมล์นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ นางฟ้าชัดๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสกิดมาได้นะครับ นี่ ส่วนนะครับค่าดองนะครับ ค่าดองนะครับอยู่ที่นะครับ 305,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะ พาเบิงส่ำนี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ นี่นะครับ โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ